สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องปอกันกับผมปอนะ คลิปนี้ไม่ได้มารีวิวปืนนะครับ มาทดสอบกระสุนนะครับ ตัวนี้นะ Hornady ขนาด จุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ ตัวนี้เป็นลูกที่ค่อนข้างใหม่ในบ้านเรานะครับ คือ Hornady เนี่ยเขามีมาจำหน่ายในบ้านเรานานแล้ว แต่ว่าเป็นขนาดอื่นนะครับ เช่นพวก จุดหนึ่งเจ็ด นะสำหรับตัวนี้เป็น สองสอง แอล อาร์ นะครับ เพิ่งมีมาวางขายในตลาดบ้านเราได้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เดือนเองนะครับ ก็เลยเชื่อว่าหลายๆท่านคงยังไม่เคยลองแหละนะ คลิปนี้ผมได้มีโอกาสซื้อมาใช้นะครับ ก็เลยเอามาทดสอบให้ดูซะเลยนะครับ ถึงเรื่องของกลุ่มกระสุนนะครับ แล้วก็เรื่องของเสียงนะ ไม่รู้ว่าในคลิปจะฟังออกหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับปืนที่จะใช้ทดสอบในวันนี้นะครับ มีสองตัวได้แก่ตัวนี้นะครับ ซี แซด สี่ห้าห้า Varmint นะครับ ตัวนี้เป็นปืนของผมเองนะครับ ปืนเดิมๆนะครับทำการแต่งไกมานะครับ แล้วก็ติดกล้องนะครับ Vortex นะ Diamond Back กำลังขยาย หกถึงยี่สิบสี่ เท่านะครับ วันนี้น่าจะใช้กำลังขยายที่ ยี่สิบสี่ เลยนะครับ ถัดมานะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ Ruger สิบทับแสนนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ปืนผมนะ ก็ให้เครดิตเจ้าของปืนนะครับ พี่เดียนะ ให้ผมยืมมาใช้ทดสอบในวันนี้นะครับ ติดกล้องตัวเดียวกันนะครับ Vortex Diamond Back นะครับ หกถึงยี่สิบสี่ เท่านะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันนะครับ ว่ากลุ่มกระสุนของกระสุนตัวนี้จะประมาณไหนนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่ากลุ่มกระสุนที่ผมทดสอบในวันนี้นะครับ เป็นการทดสอบเรียกว่าคร่าวๆนะนะครับ โดยมีเรื่องของฝีมือผมเข้ามาประกอบด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเราไปยิงอาจจะได้กลุ่มดีกว่าที่ผมยิง หรืออาจจะแย่กว่าที่ผมยิงก็ได้นะครับ กลุ่มในวันนี้ไม่ได้ฟันธงนะครับ ว่ามันจะต้องยิงได้อย่างนี้เสมอนะครับ เพราะว่าปืนแต่ละตัวมันก็แมทกับลูกแต่ละยี่ห้อต่างกันไปนะครับ เพราะงั้นอันนี้แค่ดูประกอบไว้นะครับโอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลองกันเลยครับ กลุ่มกระสุนก็สำหรับผมก็กลางๆนะ ส่วนเรื่องของเสียงนะครับ เสียงก็พอๆกับลูกทั่วๆไปนะครับนะ ไม่ได้ดังโดดเด่นกว่าชาวบ้านเขานะครับเขม่าก็ ระดับปานกลางนะครับ ไม่เยอะ ตัวเนี้ยหลายท่านอาจจะอยากทราบเรื่องของราคาก็ประมาณแท่งละ สามพัน นะ ในกรุงเทพนะครับ ต่างจังหวัดก็คงมีบวกไปบ้างนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกระสุน Hornady ขนาด จุดสองสอง แอล อาร์ นะ ก็กลุ่มกระสุนก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็การทดสอบในวันนี้เป็นการทดสอบเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ เรื่องของความแม่นยำเนี่ยมันมีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างที่ผมได้บอกไป นะ เพราะงั้นเนี่ยแค่ดูประกอบการตัดสินใจนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาคลิปผมไปอ้างอิงนะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ ปืนแต่ละกระบอกเนี่ยมันก็แมทกับลูกต่างกันไปเนาะ ปืนท่านอาจจะแมทกับลูกนี้ก็ได้นะครับ ทางเดียวที่จะรู้ก็คือต้องทดสอบนะครับด้วยตัวเองนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้มาโฆษณาให้เขานะครับ เพราะว่าผมซื้อมาใช้นะครับ เสียตังค์ซื้อมาใช้เหมือนกันเนาะ ผลมันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับลูกตัวนี้นะครับ ถ้าชอบใจคลิปของผมก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องปอกันเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะ คราวหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอก็ฝากทุกท่านติดตามด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ